Hello, morning guys. นะคะ Today we are at the Wands Ready exhibition in front of the Saint Paul Cathedral. แฟนคลับแฮร์รี่มากัน
Chandra Phasa Thai.
Yay! You nailed it! You nailed it!
Nailed it.
ตอนนี้เรามาอยู่ตรง Wizarding World เขามาแบบจำลองไม้กายสิทธิ์แบบไซส์ใหญ่มหึมามาก ซึ่งพิกัดมันอยู่ระหว่างโบสถ์เซนต์พอลกับเอ่อ Millennium Bridge ซึ่งต้องข้ามสะพานแม่น้ำเทมมา ไม้กายสิทธิ์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wand ไปดูกันว่าเขามีของใครบ้างดูอันแรกเลย อันนี้คือ Lord Voldemort
Voldemort.
เป็นกระดูก จริงๆแบบคนที่เป็นแฟน น่าจะแบบจำได้ว่าไม้ใครเป็นไม้ใคร เราไปดูอันต่อไปก่อน Ron Ron Weasley and then the next one is Hermione Granger.
Harry Potter's wand.
Of course, this is Harry Potter. Let's see the last one, which is Albus. เข้าใจที่มาของไม้ wand ของดัมเบิลดอร์เคยเห็นไอ้นี่ป่ะ ที่นวดอะที่นวดคนแก่ที่นวดหลังที่มันเป็นแบบตะปุ่มตึ๊ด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 แก่มาก ไม้กายสิทธิ์เนี่ยพกทีเดียวก็คือต้องนวดหลังได้ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะแอบไปแบบทักทาย ทักทายความเพื่อนของเรานิดนึงว่า
Oh my god.
What are you doing here?
Well, I'm raising money for charity, Punch.
Let us know.
That's what I'm doing.
What is it? What is it?
It, this is a limited edition Newt Scamander wand pin badge. All the proceeds go to Lumos, which is J K Rowling's charity for orphan children.
Yeah.
Hello, Thai people. The next big hit.
อันนี้คือประโยคที่พันแบบพูดที่โรงเรียนว่าแบบว่าพันช์แบบพูดอะไรดี ก็เลยเป็น punch the next big hit.
Okay, you need to teach me how to say something in Thai.
Uh, what do you want to say? I love Thai language.
Okay, say, say it again.
ฉันรัก
Chandra
ภาษาไทย
Phasa Thai.
Yeah.
Chandra Phasa Thai.
Yeah.
Yeah. Can you give me five words about Harry Potter?
Five words about Harry Potter.
Word. Yeah.
Okay.
คือเป็นแบบว่า ห้า คำที่ให้พูดเกี่ยวกับหนังเรื่อง Harry Potter ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับ Harry Potter
Courageous, loyal, pathetic, bold, and loving.
แล้วก็
ว้า
Thank you.
You're very welcome.
Thank you.
You're very welcome. Go down.
Thank you. Thank you.
Phone rings, door chimes, in comes company.
ดูจบแล้ว คือมันดีมาก มันดีมาก คือณตอนนี้เขากำหนดเล่นถึง March สองพันสิบเก้า ถ้าเกิดว่าใครมาคืออยากให้ดูคือ it's it's very good it's it's so good I don't have a word for it มันดีแบบมันดีมาก company แปลว่าอะไร company ไม่ได้แปลว่าบริษัทอย่างเดียว มันแปลว่าไหมคะ เพื่อนด้วยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอ่ะเอ่อช่วงชีวิตของคนวัยกลางคนแล้วก็เรื่องเพื่อนเรื่องชีวิตต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเอ่อรู้จัก Sondheim อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเรื่องเพลงของเขามันดีอยู่แล้วอะเพลงมันเพราะอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการนำเสนอ transition เอ่อ blocking เอ่อ production การ mix sound ดนตรงดนตรีคือแบบกับทุกอย่างคือมันดีมันดีทุกอย่างดีมาก อยากให้มาดูมากคือดี จริงอะ
ดีจนเป็นลมเลย
ดีจนเป็นลมไปเลย
เป็นลมไปแบบนี้เลย
Phone ring door chimes in come company ถ้าจะคิดถึงความเป็นอาหารจานเดียวของไทยให้มาที่นี่ค่ะ เราจะสั่งข้าวมันไก่กันไป มันข้าวมันไก่ Yeah, take away. Thank you. เป็นไง เป็นไงคะทุกคน มัน easy ไหมคะทุกคน อยากจะสั่งภาษาไทยข้าวมันไก่ก็คือรู้เรื่อง แต่คืออย่า expect ว่ามันจะเป็นน้ำจิ้มแบบใส่คงใส่ขิงเสียน้ำตาลอะไรก็ไม่ใช่นะ มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มเขาจะอะไรอะซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานอะไรเงี้ย อร่อยมาก เขาต้องเขางง
เขามายืนเจอเลย
เขางงว่าแบบ เออ พูดอะไร พูดกับกล้องทำไม
ไม่เขาคงงว่าไม่เข้ามาข้างในหรอ
ทำไมไม่เข้าไปข้างใน ก็อากาศมันดีอ่ะ
เออ
Sorry, แปดปอนด์แปดสิบ
What?
Eight pound eighty.
Eight pound eighty, yeah.
เขา ไปกี่โมง
Oh, you say แปดปอนด์ห้าสิบ Oh, you say แปดปอนด์ห้าสิบ right? ร้านเขาปิดตีสี่ อากาศมันดีอ่ะ ซึ่งเราว่าดึกที่สุดแล้วอะเท่าที่เรารู้นะ เพราะว่าบางทีแบบ ถ้าเกิดว่า you ไป you have a night out on the
How do you say this?
yeah thank you
How do you say this?
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองปอนด์สิบ
ร้านปิดตีสี่นะจ๊ะ
เออมาได้
ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเที่ยวดึกๆอ่ะ แล้ว london ไม่ค่อยเปิดอ่ะ มาร้านนี้แนะนำ
ต้องต้องคนจีนเท่านั้นที่จะเปิดให้เรากินเนาะจริง ไปจ้า กลับบ้านกัน Let's go.
Thank you.
Thank you guys.
ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you, thank you.